สวัสดีครับวันนี้พามาซ่อมพัดลมปุ่มค้างนะครับ ถอดน็อตตรงตูดนะครับสี่ตัว ครับแล้วก็มางัดล็อกตรงนี้ออกครับก็ค่อยๆทุบออก ดึงออกมาครับ น็อตอีกสองตัวครับ มาดูตรงสวิตช์ครับจนโค้งครับดูครับสภาพ เหล็กตัวนี้จนโค้งนะครับกดยังไงแรงขนาดไหนแล้วก็มีชิ้นส่วนหลุดออกมานะครับหนึ่งชิ้นนะครับตรงนี้ นี่ครับหลุดออกมาจากตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวล็อกสวิตช์นี่ครับอยู่ลักษณะนี้ครับ เราก็จะใส่กลับคืนที่เดิมนะครับ ใส่เหมือนตัวข้างๆนะครับมันจะมีสองตัวเหล็กตัวนี้ นะครับใส่ลักษณะเหมือนกันนะครับ จะมีล็อกของมันอยู่นะครับนี่ครับใส่เข้าไปที่เดิมครับ แล้วก็ใช้คีมบีบให้มันเข้าที่นะครับ ให้มันตรงเหมือนเดิมนะครับ ดูลักษณะให้มัน คล่องตัวนะครับเวลากด ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ ล็อกสวิตช์เวลาเรากด แล้วก็มาล็อกให้มันแน่นครับเพราะมันหลวมนะครับ แล้วก็มาฉีดน้ำมันหล่อลื่นนะครับ เพื่อให้การกดคล่องตัวขึ้นครับนะครับมาลองกดดูครับอย่าลืมดูหน้าสัมผัสด้วยนะครับให้มันแตะกันครับจะได้ทำงานได้เป็นแนวทางในการตรวจเช็คปุ่มพัดลมค้างนะครับลักษณะนี้ก็จะเหมือนเหมือนกันครับอาการ ขอบคุณที่รับชมครับ